จุดไหนที่ทำให้ท่านหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบ Civic Dimension หรือว่า Civic ตาเหี่ยว สวัสดีครับทุกท่านผมนาวินผู้ตั้งช่อง YouTube รถมือ 2 รถในฝันคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพูดเรื่องราวเกี่ยวกับสุดยอดรถในฝันที่หลายท่านนั้นหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือนะครับเจ้า Honda Civic Dimension หรือว่า Civic ตาเหี่ยวที่ผลิตในช่วงปี 2004 ถึงปี 2005 ซึ่ง Civic รุ่นนี้นะครับก็จะเป็น Civic โฉมที่ 7 หรือว่า Civic G7 ของค่าย Honda ซึ่งรุ่นนี้นะครับมีตำนานการผลิตมาตั้งแต่ Civic G1 นะครับในช่วงปี 2516 มาจนถึงปีปัจจุบันนั่นก็คือปี 2563 ผ่านมาแล้วกว่า 47 ปีนะครับสำหรับ ลายผลิตของเจ้า Honda Civic ถือว่าเป็นรถที่ ผ่านร้อนผ่านหนาว หรือว่าเป็นรถที่มีตำนานการผลิตมาอย่างยาวนาน ถ้าหากว่าท่านใดเกิดในช่วงปี 2516 ก็เท่ากับอายุของท่านแล้วล่ะนะครับมาดูกันนะครับว่าทำไมนะครับมันถึงเป็นสุดยอดรถในฝันที่หลายท่านนั้นโปรดปรานทำไมมันถึงเป็นสุดยอดรถในฝันที่หลายท่านนั้นหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบ แล้วก็จุดไหนที่หลายท่านนั้นชื่นชอบหลงไหลคลั่งไคล้เป็นพิเศษนะครับซึ่งโดยส่วนตัวของผมนะครับสำหรับเจ้า Honda Civic Dimension หรือว่า Civic ตาเหี่ยวสิ่งที่ผมชอบนะครับชอบในโฉมนี้ก็จะมีอยู่ สองส่วนนะครับนั่นก็คือไฟหน้ากับไฟท้ายอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือไฟหน้า สำหรับไฟหน้าที่เขาเรียกว่าเป็นไฟหน้าตาเหี่ยว นะครับที่เป็นไฟหน้ามันมีความโฉบเฉี่ยวมันก็คือมันคล้ายๆกับตาของเหยี่ยวนั่นแหละถ้าพูดกันง่ายๆนะครับซึ่งมันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นแล้วก็มีความโฉบเฉี่ยวถึงแม้เวลาจะผ่านมาแล้วกว่า 16 ปีนะครับสำหรับ Civic รุ่นนี้ผมก็ยังมองว่าไฟหน้าที่มีความเป็นเอกลักษณ์มีความโฉบเฉี่ยวนั้นก็ยังดูสวยงามอยู่ยังดูร่วมสมัย เมื่อนำรถ Honda Civic Dimension ไปจอดอยู่กับรถรุ่นอื่นๆค่ายอื่นๆนะครับที่เป็นรถใหม่มันก็ยังมีมิติมีความสวยงามมีความเป็นเอกลักษณ์มีความโดดเด่นที่ไม่เป็นที่สองรองใครนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าผมชื่นชอบ ในตาของมันหรือว่าไฟหน้าของมันก็ได้ นะครับลำดับต่อมานะครับผมก็จะชอบในส่วนของไฟท้ายที่เป็นไฟท้ายกลมๆครู่นะครับคล้ายๆกับโดนัท ซึ่งเวลาที่เราเบรกรถใช่ไหมครับเบรกรถตอนกลางคืนเนี่ยมันจะเป็นไฟท้ายกลมๆนะครับมันจะมีความสวยงามมากนะครับมันจะเป็นไฟสีแดงโดยเฉพาะในยามค่ำคืนหรือว่าในเวลามืดเนี่ยมันจะมีความสวยงามมากซึ่งสมัยนั้นผมก็เป็นวัยรุ่นหรือว่ายังเป็นเด็กอยู่นะครับเมื่อเห็นรถ Civic Dimension รุ่นนี้วิ่งผ่านไปแล้วก็เบรกนะครับแตะเบรกหรือว่าจอดแล้วมีเบรกเนี่ยครับมันก็จะ มีไฟให้เห็นนะครับไฟท้ายเห็นก็ถือว่าเป็นรถที่มีความสวยงามนะครับในยุคนั้นถือว่าเป็นรถในฝันอีกหนึ่งคันนะครับก็หลายๆปีผ่านไปนะครับผมก็ ยังนะครับยังไม่ได้ สัมผัสหรือว่ายังไม่ได้ครอบครอง จนณปัจจุบันนี้นะครับผมก็ยังไม่ได้ใช้ Civic Dimension นะครับเพียงแต่ว่าก็อยากจะพูดให้ฟังว่านะครับครั้งหนึ่งในความเป็นเด็กก็เคยมีความหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบเหมือนกัน แล้วท่านล่ะนะครับท่านได้ชื่นชอบเหมือนกับผมหรือไม่นะครับท่านชอบตรงจุดไหนชอบบริเวณไหนชอบการออกแบบชอบฟังก์ชันสิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าชอบความปลอดภัยท่านก็ลองพิจารณาดูและวันนี้นะครับก็มีสมาชิกรถมือสองรถในฝันท่านหนึ่งนะครับที่ได้สอบถามผมมาเกี่ยวกับ สภาพ ว่าเป็นรถที่ดีมีคุณภาพอย่างไรแล้วก็ราคาประมาณเท่าใดนะครับซึ่งผมก็ได้ตอบไปนะครับหลังไมค์แล้วแต่สิ่งที่สมาชิกท่านนี้ ได้ให้คำตอบผมนะครับในเรื่องของการที่ผมสอบถามว่า ชอบตรงไหนของ Civic Dimension นะครับสมาชิกท่านนี้ก็ได้ตอบผมมาว่า เขาก็ชอบ ทุกส่วนของ Honda Civic Dimension โอ้โหครับเป็นคำตอบที่ผมก็ทึ่งไปเหมือนกันนะครับโอเคแหละครับนั่นแหละครับคือคนที่มีความหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบจริงๆซึ่งสมาชิกท่านนี้ปีที่แล้วก็ได้ซื้อรถ Honda Civic Dimension สีดำจากผมไปแล้วแต่ปีนี้นะครับก็ยังมีความชื่นชอบมีความหลงไหลใครชื่นชอบอีกนะครับยังอยากจะได้เจ้า Honda Civic Dimension สีบรอนซ์เงินคันนี้อีกนะครับผมก็ไม่อยากจะเชื่อนะครับไม่อยากจะเชื่อจริงๆนะครับว่าทำไมเขายังมีความต้องการผมก็เลยได้ถามในเชิงลึกว่าทำไมถึงชื่นชอบรถ Honda Civic รุ่นนี้เป็นพิเศษนะครับมีแล้วยังไม่ต้องซื้ออีกนะครับเขาก็ได้บอกมาว่า เมื่อปีที่แล้วเมื่อเขาซื้อไปแล้วนะครับญาติของเขานั้นมีความหลงไหลให้ชื่นชอบมากนะครับเขาก็เลยจำเป็นต้องได้ขายไปนะครับเนื่องจากญาติพี่น้องนั้นมีความต้องการก็เลยเขาก็เลยต้องหารถใหม่นั่นเองซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังหารถสวยๆ เอามาตอบโจทย์ไม่ได้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องหาต่อไปและเขาบอกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ภายนอกไฟหน้าไฟท้ายลายล้อแม็กนะครับ สีสันภายนอกรูปทรงภายนอกนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในทั้งหมดทุกส่วนของเจ้า Honda Civic Dimension นั้น คนคนนี้นะครับถือว่าสาวกคนนี้นั้นมีความหลงไหลคลั่งไคล้ชื่นชอบมากนะครับผมบอกว่าเขาชอบทุกส่วนจริงๆนะครับและถ้าหากว่าเป็นไปได้เขาก็อยากจะซื้อ เอามาไว้ใช้งานอีกครั้งหนึ่งซื้อเอามาไว้ตอบสนองความต้องการอีกครั้งหนึ่งซื้อเพื่อเอามาไว้สร้างภาพลักษณ์ให้เขาโดดเด่นตามที่เขาต้องการอีกครั้งหนึ่งแล้วท่านล่ะท่านมองว่า Civic Dimension สวยงามที่จุดไหนแล้วท่านล่ะชื่นชอบ Honda Civic Dimension ที่จุดไหนแล้วท่านล่ะนะครับยังต้องการ Civic Dimension อยู่หรือไม่